เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูตัวอย่าง ของ การหาแรงลัพธ์นะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์บอกว่าปอนและปอช่วยกันเข็นรถที่จอดขวางประตูทางเข้าบ้าน โดยปอนออกแรงเข็นรถไปทางขวามือ ยี่สิบห้า นิวตัน ปอออกแรงเข็นรถไปทางขวามือ สิบ นิวตัน จงหาแรงลัพธ์ที่ปอและปอนกระทำต่อรถนะคะ อ่ะ จากโจทย์ โจทย์เนี่ยเขาให้มาว่าสองคนปอกับปอนเนี่ย ช่วยกันเข็นรถใช่ไหมคะ โดยที่ปอนเนี่ยออกแรง ยี่สิบห้า นิวตัน ตัวเลขแรกที่เราเจอคือ ยี่สิบห้า นิวตัน ถูกไหม ไปทางไหนล่ะทิศทางคือไปทางขวามือใช่ไหมคะ ส่วนปอ ปอออกแรงเข็นรถ ไปทางขวามือเหมือนกัน แสดงว่าทิศไปทางเดียวกัน ถูกไหม อ่ะ โดยปอออกแรงไปทั้งหมด สิบ นิวตัน ตัวเลขตัวที่สองที่เราเจอคือ สิบ นิวตัน ใช่ไหมคะ ให้เราหาแรงลัพธ์ที่สองคนนี้กระทำต่อรถว่าแรงลัพธ์เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะคะ อ่ะ สองคนเข็นรถ ไปทิศเดียวกัน ปอนออกแรงไปทางขวามือ โดยออกแรงไปเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้า ถูกไหม ยี่สิบห้า นิวตัน ส่วนปอก็ออกแรงไปทางขวามือเหมือนกัน ขนาดแต่ขนาดน้อยกว่าใช่ไหมคะ ขนาด สิบ นิวตัน อ่ะ ออกแรงไปทางขวามือนะคะ ดังนั้น เอฟ หนึ่ง เรากำหนดให้ปอน เป็น เอฟ หนึ่ง ออกแรง ยี่สิบห้า นิวตัน ส่วนปอออกแรง สิบ นิวตัน เป็น เอฟ สอง นะคะ ให้หา F ลัพธ์ว่า F ลัพธ์เนี่ย มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โจทย์ให้มา เอฟ หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบห้า นิวตัน เอฟ สอง ให้มาเท่ากับ สิบ นิวตัน อ่ะ สูตรที่เราจะต้องใช้มีอยู่สามสูตรด้วยกันใช่ไหม ถ้าสูตรทิศทางไปทิศเดียวกัน อันนี้เขาเข็นรถไปทางทิศเดียวกันใช่ไหมคะ ดูจากหัวลูกศรคือเขาเข็นไปทางขวาเหมือนกันถูกไหม ดังนั้นสูตรที่เราใช้ก็จะต้องเป็นสมการ F ลัพธ์เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวกกับ เอฟ สอง ใช่ไหมคะ ถ้าเราก็เอามาบวกกันได้เลย เอฟ หนึ่ง เขาให้มาเท่ากับ ยี่สิบห้า นิวตันใช่ไหม บวกกับ เอฟ สอง ให้มาคือ สิบ นิวตัน อ่ะ ดังนั้น F ลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นิวตัน ใช่ไหมคะ ยี่สิบห้า บวก สิบ เท่ากับ สามสิบห้า นิวตันเนาะ แต่ว่าแรงเราจะต้องระบุด้วยว่าแรงเนี่ยมันมีทิศทางไปทางไหน ขนาดเราได้แล้ว ขนาด สามสิบห้า นิวตัน ทิศของมันทั้งสองคนเข็นไปทางขวามือ ดังนั้นทิศมันจะไปซ้ายมือได้ไหมคะ ก็ไม่ได้ถูกไหม ดังนั้นทิศของมันก็จะไปทางขวามือนะคะ แรงลัพธ์ที่กระทำต่อรถมีขนาด สามสิบห้า นิวตัน มีทิศไปทางขวามือนะคะ สำหรับข้อนี้ อ่า ต่อไป ข้อที่สองตัวอย่าง เขาบอกว่าปอและปอนอ่าปอกับปอนอีกแล้ว ปอนกับปอออกแข่งขันชักเขย่อโดยทั้งสองคนเนี่ยออกแรงดึง อ่าออกแรงดึงเชือกเข้ามาทางฝ่ายตัวเองเพื่อชนะการแข่งขัน โดยปอนออกแรงดึง สิบ นิวตันอ่าตัวเลขแรกที่เราเจอคือ สิบ นิวตัน ส่วนปอออกแรงดึง แปด นิวตัน เขาบอกด้วยว่าปอเนี่ยออกแรงดึง แปด นิวตัน มีทิศไปทางขวามือ ดังภาพอ่ะมีภาพให้นะคะ จงหาแรงลัพธ์และสรุปว่านักกีฬาคนใดเป็นผู้ชนะการแข่งขันอ่ะตัวเลขแรกที่เราเจอคือปอนใช่ไหมปอนสิบ นิวตัน ส่วนปอออกแรงไป แปด นิวตัน มีทิศไปทางขวามือ เวลาที่เล่นชักเขย่อกันเนี่ย เราต้องออกแรงดึงใช่ไหมคะ เพื่อที่จะชนะการแข่งขันอ่ะคนนึงก็ต้องออกแรงดึงไปฝั่งตัวเอง อีกคนนึงก็ต้องออกแรงดึงมาฝั่งของตัวเองใช่ไหมคะ เพื่อให้ชนะการแข่งขัน ในโจทย์เนี่ยเราไม่รู้ว่าคนไหนอยู่ฝั่งไหน ปอนเนี่ยเขาบอกว่าออกแรง สิบ นิวตัน แต่ไม่บอกว่าฝั่งไปทางไหน ส่วนปอเนี่ยออกแรงดึงไป แปด นิวตัน แต่มีทิศไปทางขวามือ ดังนั้นคนที่ดึงออกแรงดึงไปทางขวามือ คือปอถูกไหม ดังนั้นต้องเป็นคนนี้ถูกไหมคะ ที่ออกแรงดึงทางขวามือ ดังนั้นคนคนนี้จะต้องเป็นปอถูกไหมคะ อ่า ปออยู่ฝั่งนี้ ส่วนปอนจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ให้หาแรงลัพธ์ เราก็กำหนดเลยว่าปอนเนี่ยเป็น เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง แรงแรกคือ สิบ นิวตัน ส่วนปอเป็น F หรอ เอฟ สอง ใช่ไหมคะ ออกแรงดึงไป แปด นิวตัน อ่ะ ปอเป็น เอฟ สอง นะคะ อ่า โจทย์กำหนดให้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ สิบ นิวตัน เอฟ สอง เท่ากับ แปด นิวตัน ให้หาว่า F ลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จากสมการทิศทาง อ่า นักเรียนดูทิศ ทิศทางของปอนเนี่ย ปอนดึงไปทางซ้ายมือ ถูกไหม ส่วนปอออกแรงดึงมาทางขวามือใช่ไหมคะ ทิศทางของทั้งสองคนนี้มันทิศทางตรงข้ามกัน ดังนั้นถ้าทิศทางตรงข้ามกันเนี่ย เราจะต้องเอาแรงสองแรงเนี้ยมาลบกัน ถูกไหมคะ สูตรที่ใช้ก็จะต้องเป็น F ลัพธ์เท่ากับ เอฟ หนึ่ง บวกด้วยลบ เอฟ สอง นะคะ อันดับต่อไปเราต้องกำหนดก่อนว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งบวกแล้วฝั่งไหนเป็นฝั่งลบ โดย เอฟ หนึ่ง เนี่ย ในโจทย์เนี่ย เอฟ หนึ่ง มันมีค่าบวกใช่ไหม ข้างหน้าของ เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันเป็นค่าบวกใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้ติดเอาไว้ ละในไปในฐานที่เข้าใจว่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันเป็นค่าบวก ส่วน เอฟ สอง เนี่ยข้างหน้าของ เอฟ สอง เนี่ยมันเป็นค่าลบถูกไหมอ่ะ ดังนั้นคนที่ เรากำหนดให้เขาเป็น เอฟ หนึ่ง คือปอนด์ใช่ไหมคะ ปอนด์เป็น เอฟ หนึ่ง ดังนั้นปอนด์ต้องเป็นค่าบวกใช่ไหมคะอ่ะส่วนปอ ปอเรากำหนดให้ปอเนี่ยเป็น เอฟ สอง เอฟ สอง ในสูตรเนี่ย เอฟ สอง มันเป็นค่าลบถูกไหมคะ ดังนั้นปอก็จะเป็นฝั่งลบนะคะ แล้วก็แทนโจทย์ได้เลย F ลัพธ์เท่ากับ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง มีค่า สิบ นิวตันอ่ะ บวกกับ ลบ เอฟ สอง ก็คือลบแปดนิวตัน เอฟ สอง เราคือแปดใช่ไหม เครื่องหมายลบมันยังติดอยู่เราก็ดึงมันลงมา เอฟ สอง คือแปดเราก็ดึงมันลงมานะคะ ดังนั้นก็จะเป็น F ลัพธ์เท่ากับ สิบ บวกด้วยลบแปด สิบ บวกลบแปดก็จะเท่ากับ สิบ ลบแปด เท่ากับ สอง นิวตันนะคะ แรงลัพธ์มีขนาด สอง นิวตัน มีทิศไปทางซ้ายมือ อ่ะ นักเรียนดูคำตอบของนักเรียน ถ้าทิศตรงข้ามกันเนี่ย ทำไมมีจะต้องให้กำหนดให้เป็นบวก ทำไมจะต้องกำหนดให้เป็นลบ เพราะว่าถ้านักเรียน คิดคำตอบออกมา คำตอบของมันเป็นค่าบวก อ่ะ ตรงนี้เป็นบวกสอง ถูกไหม ดังนั้นทิศเนี่ยก็จะไปทางฝั่งคนที่เรากำหนดให้เป็นค่าบวก ก็คือปอนด์ใช่ไหมคะ ปอนด์เรากำหนดให้ปอนด์เป็นค่าบวก ดังนั้นทิศมันก็จะไปฝั่งที่ปอนด์ออกแรงดึง ปอนด์ออกแรงดึงไปทางซ้าย เห็นไหม ดังนั้นทิศก็จะมีทิศไปทางซ้ายมือ สรุปได้ว่าปอนด์เป็นฝ่ายชนะ อ่ะ แต่ถ้า มิดไม่ กำหนดแบบนี้ล่ะ ถ้ามีกำหนดอีกแบบหนึ่ง อ่ะ ยังไงเอ่ย สมมุติว่าอันนี้เรากำหนดให้ปอนด์เป็นค่าบวกใช่ไหม ปอเป็นค่าลบ แต่ถ้ามีกำหนดให้ปอนด์เป็นค่าลบบ้าง ให้ปอเป็นค่าบวก เวลาเราคำนวณออกมาก็จะเป็นลบ เอฟ หนึ่ง ใช่ไหมคะ ลบ เอฟ หนึ่ง อ่า ลบ เอฟ หนึ่ง บวกกับ ปอเป็นค่าบวกแล้วใช่ไหม ตอนนี้ เอฟ สอง เป็นค่าบวกใช่ไหมคะ ที่เรากำหนดเมื่อกี้นี้ ก็จะเป็นบวกกับ เอฟ สอง อ่ะ F ลับ อ่ะ F ลับ เท่ากับลบ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง ลบ เอฟ หนึ่ง คือเท่าไหร่ เอฟ หนึ่ง คือสิบ ใช่ไหมคะ เราก็ติดค่ามันไว้ลบ เอฟ หนึ่ง คือสิบ อ่า ก็เป็นลบสิบแหละ บวกกับ เอฟ สอง เอฟ สอง เราคือแปด ถูกไหม เราก็ใส่แปดลงมา ดังนั้นคำตอบที่ได้ลบสิบบวกแปดก็จะเท่ากับลบสอง ถูกไหมคะ อ่า แล้วเรานักเรียนมาดูตรงค่าลบ ค่าลบ คำตอบที่ได้มันเป็นลบสองนิวตัน ทีนี้ลบสองมันผิดไหม ถ้าตอบมาแบบนี้ไม่ผิดนะ ลบสองในที่นี้เนี่ย มันหมายถึงว่าทิศมันไปทางไหน นะคะ อย่างอันเนี้ยคำตอบเป็นลบ เราก็ไปดูซิกำหนดเราให้ปอนเป็นค่าลบแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นทิศก็ไปฝั่งปอนเหมือนเดิมถูกไหมอ่า ดังนั้นค่าลบหรือค่าบวกที่คำนวณออกมาเนี่ย คำนวณออกมาไม่เหมือนเพื่อนทำไมเราติดลบทำไมเพื่อนไม่ติดลบ ไม่ผิดนะคะ นักเรียนก็คำนวณไม่ผิด ค่าบวกหรือค่าลบที่อยู่ข้างหน้า ขนาดของแรงลัพธ์เนี่ย มันบ่งบอกว่าทิศเนี่ยไปทางไหน ไม่ได้บ่งบอกว่าทิศมันไม่ได้บ่งบอกว่าแรงมันติดลบนะ แต่ค่าบวกค่าลบที่คำนวณออกมาได้เนี่ยบ่งบอกว่าทิศไปฝั่งไหนนะคะ ขนาดของมันที่ได้ก็คือสองนิวตัน มีทิศไปทางฝั่งที่ติดลบก็คือฝั่งปอนด์ บอลเรากำหนดให้เป็นลบแล้วใช่ไหมครั้งนี้ ก็จะเป็นทิศไปทางซ้ายเหมือนเดิม ดังนั้นคำตอบไม่ว่านักเรียนจะกำหนดฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนเป็นลบ คำตอบที่ได้จะต้องเหมือนกันนะคะ ก็คือขนาดของแรงลัพธ์ที่ได้จะต้องมีขนาดเท่ากัน ทิศก็ต้องไปทางเดียวกันนั่นเองเนาะ ตัวอย่างที่สามบอกว่าวัตถุหนึ่งถูกแรงสองแรงกระทำดังภาพ จงหาแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุอ่ะ ตอนนี้มีวัตถุอยู่หนึ่งก้อน มีแรงสองแรงมากระทำ ซึ่งแรงที่เขากำหนดมาให้เนี่ยมันกระทำกันในแนวตั้งฉากถูกไหม ดังนั้นเวลาที่เราจะหาแรงลัพธ์เราต้องหาได้จากเส้นสีแดงตรงนี้ค่ะ ว่าแรงลัพธ์มันมีขนาดเท่าไหร่ แรงลัพธ์จะอยู่ตรงกลางระหว่างเส้นแรงที่หนึ่งกับเส้นแรงที่สอง อันนี้คือแรงลัพธ์นะคะ เรายังไม่รู้ขนาดหรอกแต่เรารู้ทิศทางแล้ว ทิศทางของแรงลัพธ์เนี่ยมันมีทิศไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ถูกไหม เหนือใต้ออกตกใช่ไหมคะ ก็จะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ รู้แล้วว่าทิศไปทางไหน ต่อไปเราต้องหาขนาดของมันว่าขนาดมีเท่าไหร่นะคะ โดยหาได้จากเส้นสีชมพูมิเคยบอกไปแล้วว่า เส้นนี้กับเส้นนี้ อ่า เส้นนี้กับเส้นนี้ มันจะต้องเท่ากัน ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดหาจากเจ้าตัวเส้นนี้เนี่ย เส้นสีแดงเนี่ย เราไม่รู้เพราะมันไม่มีสูตร ดังนั้นเราก็จะหาจากเส้นสีนี้นะคะ โดยได้จากสูตรพีทาโกรัสหา F ลัพธ์ออกมา อ่ะกำหนดให้ สี่ นิวตันเป็น เอฟ หนึ่ง สาม นิวตันเป็น เอฟ สอง วิธีทำโจทย์ให้ เอฟ หนึ่ง เท่ากับ สี่ นิวตัน เอฟ สอง เท่ากับ สาม นิวตัน ให้หา F ลัพธ์ สมการที่ใช้ก็จะเป็น square root แล้วใช่ไหม F ลัพธ์เท่ากับ square root เอฟ หนึ่ง ยกกำลังสองบวกกับ เอฟ สอง ยกกำลังสองนะคะ เอฟ หนึ่ง เขาให้มาแล้วไง เอฟ หนึ่ง เรากำหนดให้เป็น สี่ นิวตันใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สี่ ยกกำลังสองบวกกับ เอฟ สอง ของเราก็คือ สาม นิวตัน ก็จะเป็น สาม ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่ สี่ กำลังสอง สี่ สี่ สิบหก สาม กำลังสองได้เก้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็น square root สิบหก บวกกับ เก้า สิบหก บวก เก้า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ สิบหก บวก เก้า ได้ ยี่สิบห้า ถอด square root ยี่สิบห้า ออกมา ก็คือ ห้า คูณกับ ห้า ใช่ไหม ห้า คูณ ห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ดังนั้นถอด square root ก็จะได้เท่ากับ ห้า นิวตันนะคะ ดังนั้นแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุมีขนาด ห้า นิวตัน มีทิศไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับการหาแรงลัพธ์ ที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ทั้งสามแบบก็คือ แบบที่ไปทางทิศเดียวกันตรงข้ามกันและ แบบที่ทิศทางตั้งฉากกันนะคะ